ลูกสาวดูซิเนี่ยพี่ว่าโน้น้องโรสเนี่ยแล้วภาพเนี้ยนะ
ค่ะ
ใครผ่านไปผ่านมาก็จะชื่นชมด้วยความสวยความน่ารักและไม่ต้องประกาศอะไรเลยหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
ว่าที่นี่เป็นร้านอาหารไทย
เป็น ค่ะ
ไหมไทยอ่ะต้องถามว่า
ไหมไทย
ไหมไทยนะคะไม่ใช่ไหมไทยนะเอ่อเสียงโทนอื่นมาได้ยังไง
ไหมไทยมาจาก คุณสามี
ชอบดื่มไหมไทยเหรอ
ไม่ชอบไหมไทย Waarom waarom ไหมไทย waar vandaan Zij vroeg mij Zeg maar
Makkelijke naam om te onthouden.
อ่าจำได้ง่ายๆไทยกับเนเธอร์แลนด์แล้วก็คน จำง่าย
ใช่ค่ะ เมื่อปีที่แล้วไป vakantie กัน อ่าที่เมืองไทยขับรถอันนั้นนี่สามีก็ไม่รู้เห็นอะไรอะไรก็บอกว่าเออก็ตั้งชื่อกันมานานแล้วเนาะว่าอันเนี้ย plan เป็นปีนะพี่กว่าจะได้ ไม่ใช่ง่ายสักที่ตรงเนี้ย
สถานที่ใช่ไหมคะแล้วก็ตกแต่ง
ใช่ค่ะที่ร้านเนี้ยเอ่อเมื่อก่อนเป็นร้านปาตัดร้านโกลิตาเลีย
ค่ะ
เอ่อแล้วทีนี้เขาเปลี่ยนมาหลายเจ้า คือเขาต้องการขายแฟรนไชส์เขา ขายให้คนมาตอนที่แฟนเจนจะมาถามว่าจะเอาร้านนี้เขาบังคับจะให้เราขายแฟรนไชส์เขา
อืม
เขาจะให้เราขายปาตัดแล้วก็ขนมปังกับอะไรของเขาแฟรนไชส์ของเขาอะสามีบอกว่าไม่เอา เราจะเปิดร้านอาหารไทย
เราเก่งอาหารไทยอ่ะ
ใช่